มาอยู่หลังลงลง
ลงลง
ลงลงลงให้หมดลงให้หมด ดาบดิดาบดิดาบดิ
วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป
สองหนึ่ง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 รอด้วยรอด้วย
เฮ้ยขับรถที่อะไรตอนเฮ้ย
ไม่เห็นคนหรอ
ยี่ขยะ พอแล้วพอแล้ว เฮ้ยมาลงมาลงมามามา มารอรับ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  รอรับมาแล้วนะรอรับ
ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าพี่
รอรับรอรับรอรับ
เร็วเร็วรอรับ
ไปเล่นนู้น
รอรับรอรับเซตดี เซตดี เซตดี
รอรอ
พี่พี่วางเราเทจังหวะสองนะพี่พี่พี่รอเข้าฉากแล้วตีหัว
รอรอรอ
มาเล่นถนนมาเล่นถนนปกติมาเล่นถนนปกติ
ตามมันมาเดินตามมันมาเดินตามมันมาเร็ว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  เร็วเดินมาเดินมาได้
เล่นที่เดียวกันนะเฮ้ยข้างหลังเร็วๆหน่อยดิ ข้างหลังเร็วหน่อยดิ เร็วเร็วเร็วรับดิรับดิรับเลยแม่งเลยเอามาดิ กด
ไปเยอะไปเยอะ
ตายตาย
รอเลยรอเลย
สวยโจ้ สวย
ไปไหน
อย่าดิมึงอย่าดิ
ตายตายตาย
แจ็คผมมาแจ็คผมมา
ทำดิทำดิ ตาย โทษครับ โทษครับ
เลยพี่ยันเลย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 พี่ยันเลย
มันหมดแล้ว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  ตายโง่ไอ้ตาย
ฟังนะ
ยี่ขยะ
ฟังมึงได้เหี้ยหมูปู หน้ามึงไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กไอ้เด็กเหี้ย แล้วเอาไอ้ควายเหี้ยมึงไม่ได้แม้แต่นิดเดียวไอ้เด็กเหี้ย กูเอาไปยื่นหน้ามึงได้จับ เหี้ยของง่ายโอ้ยเหี้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยปากจงงอยไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ย เสี่ยวเลยเหี้ยเหี้ยหัวม่วงเลยเหรอไม่มาที่เราคือที่ไหนวะสัตว์โดนที่ทาเลเวลไอ้เด็กเหี้ยหน้าของจริงๆไอ้เหี้ยเด็กเด็กมึงไอ้เหี้ยต่อ เสี่ยวไอ้เหี้ยมึงนี่โคตรเสี่ยวไอ้เหี้ยเสี่ยวจริงเลยนะพวก
เฮ้ยปล้นมันก่อนดิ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  มัวตะกอนให้มันเห็นดิยี่ขยะ
ปล้นมึงอ่ะปล้นมึงไอ้น้อง
เฮ้ยสกอร์ขาดห้านะขาดห้าตัวนะ สี่สี่สี่ตรงกูเหลือสาม สองตัวสองตัวสองตัวไหนสองตัวไหนสัตว์แมบไหนเด็กเหี้ย
ทิ้งเพื่อนเอาไว้กระจอกไอ้เหี้ย
แก๊งทิ้งเพื่อนเหี้ยขยะ อบไรสัตว์ ไป อุ้มเพื่อนอะไรอุ้มเพื่อนไปให้หมอดิอุ้มเพื่อนเราไปให้หมอดิ
ผมมาก็ได้แต่ให้หมออุ้ม
แยกศพแยกศพมากองไว้ดิแยกศพเพื่อนเรามากองไว้ดิแยกศพเพื่อนเรามากองไว้ดิ
ว่าพวกมึงอ่ะไม่น่าตั้งชื่อว่าทาเยี่ยหรอเยี่ยน่าจะไปทากระหล่ำมากกว่าว่ะว่าพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ยเสี่ยว
เหี้ยแก๊งทากอยอเหี้ยขยะ
เหมือนล่อไอ้สัตว์
เฮ้ยเหี้ย
หยอกไอ้เหี้ยว่ามึงสี่ก็ไม่ไหว ทุเรศเหี้ยจับไปจับเยอะจับได้
หมดยังเพื่อนเราหมดยังเพื่อนเราหมดยัง หมดแล้วฮะโอเค
หมดแล้ว
ไอ้กดหมอดิกดเรียกหมอดิพวกเรากดเรียกหมอดิ
กดเรียกหมอด่วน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 
แปลรถแปลรถพวกเราแปลรถที่เหลือแปลรถที่เหลือแปลรถที่